ท่านจำได้ไหม เมื่อหลายปีก่อนที่ข้ากำลังนั่งเล่นเกม Free Fire อยู่ ท่านตบหัวข้า
อย่างนี้ต้องเจอฝ่ามือสลาลมดึงดาวของกูนี่ มานี่กูเล่นเอง
แล้วแย่งเอาเกมของข้าไปเล่นจนแพ้
ตายแล้วเล่นเลย
หลังจากวันนั้น ข้าเลยกลายเป็นเด็กที่มีปัญหา
ตัวเหม็นเต่าแล้วหัวแหว่งมาแล้ว
โดยที่มีรอยฝ่ามือของท่าน
กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับพบกับจ้อง BK Sakorn นะครับวันนี้เรามาจะรีวิวชุดใหม่กันนะครับ ชุดนี้เป็นชุดแนวซามูไรอย่างที่คลิปที่แล้วบอกไปนะครับ ชุดก็จะเป็นสีม่วงๆฟ้าๆ ชุดนี้ก็ หน้าตาก็แต่ทรงหน้าตาผมว่ามันเหมือน แนวเกียร์อิชาครับแต่มันมี คือหมวกด้านบนน้ำเงินไปเหมือน นักซามูไร ซึ่งก็จะมี ชุดนี้นะครับชุดหนึ่งแล้วก็มีชุดผู้ชายครับ ชุดผู้ชายก็ คล้ายๆกับชุดผู้หญิงครับ แน่นอนสำหรับสายนี้นี่แล้วเอาถอดหัวออกแล้ว แต่เห็นมีกางเกงครับ รองเท้าจะเป็นรองเท้าเป็นรองเท้าฟางประมาณนี้ครับแต่หมวกตัวชุดเดียว ซึ่งชุดนี้ น่าจะอยู่ในชุด ตู้สุ่ม EVO ครับ น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ชุดนี้ค่อนข้างสวยน่าจะมาชุด EVO แน่นอน คงไม่ได้ง่ายๆนอนสำหรับเซิร์ฟนอกครับอาจจะได้ง่ายกว่าเซิร์ฟเราครับ ชุดนี้มาอีกชุดหนึ่งวันนี้เป็นชุดของ ชุดคล้ายๆเดียวกันหรือเปล่าครับแต่เป็นคนละสีแบบเอาแน่นอนครับอย่างนี้ แม่ถ้ามีหลายสีอย่างนี้มันอยู่ในตู้สุ่ม EVO แน่นอนครับ แม่ท่านใดชอบสีใดก็เก็บ สุ่มเข้าไปครับเก็บ ได้เสียตังค์แน่นอนสำหรับคนที่ชอบแนวนี้ครับแหมชุดผีน่ารักนะครับ มี2สีแต่ผมน่าจะมี3สีนะครับ มาในโทนสีที่แล้วเป็นสีม่วงฟ้าโทนนี้เป็นสีอ่อนๆนะครับ ซึ่งก็จะมาเมื่อไหร่ไม่ทราบนะครับต้องรอชมกันใน เรื่อยๆครับสำหรับเรามี ความคืบหน้าแล้วก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปครับชุดต่อไปครับชุดสีขาวชุดนี้ เซิร์ฟนอกครับเขาออกมาขายราคาถูกมากครับ แต่ชุดนี้ สวยเลยทีเดียวนะครับ เหมือนแนวเจ้าชายครับ สวยมาก สำหรับใครที่ชอบก็ เตรียมตัวเสียตังค์กันได้เลยแต่จะมาในแนวไหนเสียตังค์เยอะ หรือเปล่าเกินหรือเปล่าครับ แต่คนชอบก็ต้องเอาแล้วครับ ชุดสีขาวก็โดดเด่นนะครับแหมวิ่งอยู่ข้างนอกก็อาจจะเด่นทีเดียวอีกชุดหนึ่งก็ชุดสีดำ ชุดสีดำผมว่าสวยครับเพราะว่ามันจะไม่โดดเด่นเหมือนชุดสีขาวชุดที่แล้ว แต่แน่นอนว่า เสียตังค์อีกแน่นอนครับสำหรับท่านที่ชอบ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีปีกด้านหลังรูปเป็นรูปหมูป่าไม่รูปหมูป่ามีเขี้ยวครับสีดำสวยครับชุดนี้สวย ค่อนข้างสวยเลยครับชุดนี้ ก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็เตรียมตัวเสียตังค์ได้เลยครับแน่นอนครับ ส่วนตัว ผมคงจะไม่เอาครับเพราะมันไม่การันตีว่าได้แน่นอนครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับ